ไอซ์ อภิษฎา ชี้พิกัด ใครอยากเห็นหน้าสามีพร้อมเล่าจุดเริ่มต้นความรัก เรียกว่าเป็นคุณแม่สวยแซ่บที่หลายคนก็รอคอย ว่าเมื่อไหร่จะใจอ่อนยอมเผยโฉมหน้าสามีชาวต่างชาติ สาวไอซ์ อภิษฎาล่าสุดนั้นได้ออกมาเผยถึงหน้าตาสามีเป็นครั้งแรก ในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม อี พี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พร้อมเหตุผลที่เธอเลือกผู้ชายคนนี้เป็นคู่ชีวิต สาวไอซ์เผยว่าใครอยากเห็นหน้าสามีของเธอ ให้ดูที่หน้าลูกสาวน้องเลอา เหมือนกันเลย ส่วนจุดเริ่มต้นตอนเจอสามี เพื่อนแนะนำ ตอนแรกจะไม่ไปเจอเพราะไม่ชอบฝรั่ง แถมไม่มีรูปให้เห็นก่อน แต่ก็เบี้ยวมาสามรอบ ก็เลยยอมไปเจอ กะว่าถ้าไม่ถูกใจก็เลิกคุย แต่ก็ปรากฏว่าเขาไม่ได้น่ากลัว สามีเป็นคนที่อยากมีลูก และคุยเรื่องนี้กันตั้งแต่เริ่มคบ เธอบอกว่าบางทีคนที่เราชอบอาจไม่ใช่คนที่เราอยากแต่งงานด้วย ส่วนตัวนั้นอยากแต่งงานกับคนที่เรารู้สึกเกรงใจ และมีความเป็นผู้นำ เพราะตัวเราก็เป็นจอมบงการจัดแจงชีวิตคนอื่น พอเจอผู้ชายคนนี้เขาก็มาแนวบงการ เพราะเขาบอกว่าเขาบงการคนในออฟฟิศมาตั้งกี่พันคน แต่พอถึงเวลาเราก็คิดว่าถ้าเราต้องเลือกคนคนหนึ่งมาบงการชีวิตเรา เราเลือกคนนี้ อยากอยู่บ้านแล้วเป็นชะนีตัวน้อยๆ บงการชีวิตหนูเลยค่ะ รู้สึกชอบชีวิตตัวเองตอนนี้เวลาที่อยู่กับเขา